ตอนนี้หลังจากที่หนูเข้ามาเป็น CGM48 แล้วใช่ไหมคะ หนูก็อยากจะเป็นไอดอลแบบที่เป็นตัวหนูเองเหมือนเดิมค่ะ ก็คือตัวหนูเองเป็นยังไง หนูก็อยากให้หนูใน part ไอดอลเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะหนูคิดว่าหนูเป็นตัวเองแล้วหนูมีความสุข คนอื่นก็จะมีความสุขเหมือนกันที่เห็นหนูเป็นตัวเอง แล้วก็อยากจะเป็นไอดอลที่สร้างแรงบันดาลใจหรือว่า ให้หลายๆคนได้รู้สึกว่าแบบนี่ดูหนูแล้วแบบได้กำลังใจอะอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีเจ้า หงษ์หยกคนประดิษฐ์เจ้า หงษ์หยก CGM48 เจ้า ค่ะก็ ถ้าเกิดทุกคนแบบว่าเห็นหนูครั้งแรกใช่ไหม ก็จะคิดว่าหนูอ่ะเป็นคนเรียบร้อย พูดน้อย น่ารัก เพราะว่าก็มีคนมาบอกหนูหลายคนมากเลยค่ะว่าจริงๆแล้วหนูดูเป็นคนเรียบร้อยไหนถึงดูครั้งแรกค่ะ เพราะว่า มีเพื่อนแล้วก็ครอบครัวเคยบอกว่าหน้าตาหนูเป็นอาวุธค่ะ อาวุธสังหารก็คือหลอกให้ตายใจว่าจริงๆแล้วหนูเป็นคนยังไง แล้วก็เหมือนอาวุธสังหารเลยค่ะ ที่เข้ามาสัมผัสจริงๆแล้วเพิ่งรู้ว่าอันตรายค่ะ คือหนูอ่ะเป็นคนที่ขี้เล่นมาก แล้วก็ชอบแกล้งคนอื่นค่ะ แบบชอบล้อชอบแกล้ง อย่างแบบว่าในรุ่นสี่หนูก็จะเป็นคนที่แบบว่าทุกคนน่ะจะเอ็นดูปลายฟ้าใช่ไหมแต่หนูก็จะชอบแกล้งปลายฟ้า อันนี้คือยกตัวอย่างก็คือหนูแกล้งไม่เลือกคนเลยค่ะ แกล้งตั้งแต่พี่ใหญ่พี่หมีจนถึงลูกหมีที่เป็นปลายฟ้า แล้วก็เป็นคนสดใสร่าเริงค่ะ ชอบคุยกับคนอื่นมากๆ จริงๆแล้วหนูเป็น introvert นะ คือหนูเป็น introvert ที่ชอบคุยอ่ะ แล้วก็เป็น introvert ที่ชอบเที่ยว คือใครชวนไปเที่ยวไหน คือหนูไปเที่ยวทุกที่ไปเที่ยวหมดทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าหนูไม่ชอบอยู่ที่บ้านค่ะ คือรู้สึกว่าการมาเชียงใหม่ดีอย่างหนึ่งมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่หนูอยู่กรุงเทพอ่ะ หนูก็ไปเรียนแล้วก็ไปเที่ยวมาหมดแหละ แบบหมดทุกที่แล้ว แต่พอมาอยู่เชียงใหม่อ่ะ มันเริ่มใหม่หมดเลย หนูก็เลยเริ่มเที่ยวใหม่หมดเลย แล้วหนูก็เลยออกทุกวันเลยค่ะ enjoy มาก ตอนที่หนูไม่ได้เข้ามาเป็น ซี จี เอ็ม ใช่ไหมคะ คือถ้าเกิดพูดถึง part เรียน หนูก็รู้สึกว่าพอหนูแบบมีหน้าที่แค่เรียนอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าอยากลองทำอะไรสักอย่างให้มันดูแบบว่า เฮ้ย ฉันเรียนนะ แล้วเป็นหลักฐานว่าเราเรียนได้ดีจริงๆ หนูก็เลยพยายามตั้งใจเรียนมากๆ ทำเกรดให้ดีมากๆ จนหนูได้เป็นเด็กทุนด้วยค่ะ แล้วก็ได้รับทุนของมหาลัยด้วย ก็คือหนูรู้สึกว่าหนูหนูแค่รู้สึกว่าตัวเองอยากตั้งใจเรียนมากๆ เพื่อที่จะแบบมีรางวัลให้เห็นว่าเราแบบพยายามมากนะ แบบที่เป็นชิ้นเป็นอันให้คนได้เห็น ว่าอันนี้แหละคือความพยายามจากการเรียนของเรา แต่ว่าเอ้ยหนูมี special นะ คือหนูอะชอบชอบอะไรที่เกี่ยวกับเพลงค่ะ คือหนูอะเป็นคนที่ฟังเพลงได้ทุกแนวเลยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นป๊อปร็อก อาร์ แอนด์ บี หรือว่าที่แบบคนอาจจะแบบไม่ค่อยฟังกันอย่างแบบเพลงคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูอะโตมากับเพลงคลาสสิกค่ะ แบบว่าหนูอะเล่นดนตรีคลาสสิกมาก่อน หนูก็เลยชอบเพลงที่แบบมีเมโลดี้เยอะๆ แล้วก็แบบชอบฟังเพลงหลายๆแนวค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดแบบว่างานอดิเรกที่ช่วงหนึ่งแบบที่หนูว่างๆมากๆแล้วก็สนใจมากๆเลยที่คิดว่า special เลยก็คือแต่งเพลงค่ะ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่หนูอะชอบทำเพลงมาก มันเกิดจากที่หนูอะชอบทำ cover แล้วทำไปทำมาก็รู้สึกว่าอยากลองทำเพลงเป็นของตัวเองบ้าง ก็เลยลองเริ่มแต่งดูค่ะ ที่มาที่หนูมาเริ่มแต่งเพลงมาจากการที่หนูอะเพิ่ง mix เพลงเป็นครั้งแรกแล้วก็ลองทำ cover เพลงค่ะ แล้วพอทำ cover เพลงเองก็เลยรู้สึกว่าอืมถ้ามีเพลงเราก็อาจจะเท่นะแบบว่าลองแต่งเองดีไหมแล้วช่วงนั้นอะคือหนูไม่เคยบอกใครเลยว่าหนูแต่งเพลงเพราะอะไรคือมันมีช่วงหนึ่งอะหนูอะอยากร้องเพลงที่เกี่ยวกับแบบว่าเพื่อนคนหนึ่งที่เขาแบบอยู่ๆก็ไม่แบบไม่ไม่ทักเราเลยแบบเพื่อนที่เคยสนิทมากๆแล้วก็วันหนึ่งก็รู้สึกว่ามันไม่สนิทกันแล้ว ก็คือวันช่วงนั้นเป็นวันเกิดหนูใช่ไหมแล้วเพื่อนคนหนึ่งเขาลืมว่าเป็นวันเกิดหนูโดยทั้งๆที่แบบทักมา happy birthday ทุกปีหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบรู้สึกเหมือนคนอกหักอะหนูก็เลยอยากแต่งเพลงว่าทำไมวันวันนั้นแบบเพื่อนไม่ฮะมา happy birthday ค่ะเพราะว่าพอไปฟังเพลงแบบที่เคยฟังอะมันไม่มีเพลงไหนเลยที่พูดถึงสิ่งสิ่งนี้หนูก็เลยอยากถ่ายทอดสิ่งสิ่งนี้ ให้แบบกับทุกคนให้ได้รู้ว่าแบบเออมันมีคนรู้สึกอย่างนี้นะว่าเพื่อนที่ happy birthday เราทุกปีอะไม่มา hap มันรู้สึกยังไงหนูทำได้แน่นอนค่ะเลิศเลยล่ะหนูคิดว่าทำได้ไปก่อนเพราะว่าต้องทำได้แน่ๆมั้ง
อ่ะทำได้แน่นะ
ทำได้
Hetaretachi yo 頑張れ。
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงสวนรถไฟแล้ว เย้ เรามากันที่สวนรถไฟนะคะ เพราะว่าเป็นที่ที่ถ่าย เอ็ม วี ของเราค่ะ สิ้นสุดทางแพ้ เพื่อมาหา inspiration นะคะ ต้องมาอะไรที่แบบเป็นที่ อือหือ ผมเข้าปะ คือมันต้องมาอะไรเป็นที่เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าที่ในความทรงจำ เพื่อที่เราจะได้มี inspiration ในการแต่งเพลงมากขึ้น เพราะว่ามาที่ที่คุ้นเคยเราก็จะรู้สึกว่ามันแบบว่าสบายใจใช่ไหม เป็นที่ที่ถ่าย เอ็ม วี ครั้งแรกด้วย เพราะงั้นมันก็ต้องแบบ คิดออกแล้วปะ ว่าจะแต่งอะไร ตอนนี้ยังคิดไม่ออกแต่ว่าอยู่ไปห้าวิเดินถึงตรงที่ถ่าย เอ็ม วี ปุ๊บแต่งออกเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ๋อ นึกออกแล้ว เอาล่ะ คือตอนนี้เราคิดเมโลดี้มาบ้างแล้ว แต่ว่ายังไม่จบเลย อาจจะจบอย่างอื่นก่อน อย่างเช่นชีวิต อาจจะยังนะ เรารับคำท้ามาแบบ รับมาก่อน ยังไม่รู้ว่าทำได้ไหม ว้าว น้ำเต็มไปหมดเลย คือเรารับคำท้ามาก่อนค่ะ เพราะว่าใครท้าอะไรเรา เราชอบเล่นเกมอยู่แล้ว เราชอบเล่นเกมไง เราก็เลยต้องรับมาก่อน คอนเซปต์คร่าวๆนะคะ คือจาก จากที่เราได้โจทย์มาว่าให้แต่งให้กับคนสัง สัง สังอะ <laughs> คนสำคัญใช่ไหม ทีเนี้ยคือหนูอะก็คิดเยอะมากว่าคนสำคัญคืออะไร แบบเราจะเอาเป็นเพื่อน อ่ะก็ธรรมดาเกินไป เอาเป็นพ่อแม่พี่น้อง เอาเบสิกเรารักพ่อแม่พี่น้องอยู่แล้ว หรือจะเป็นคนรักหนูก็ไม่มี ให้ นั่นแหละ ก็เลย คิดว่า จะแต่งเป็น คือหนู หนูเล่าก่อนว่าหนูตีความ ความสำคัญมาจากเรื่องราวในความทรงจำ เออ คือ รู้สึกว่าอะไรความทรงจำไหนที่แบบ เฮ้ย คอนเซปต์ดีจัดอะ มีคนกรี๊ดให้เลย เฮ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> คือหนูอะมานั่งคิดใช่ไหมว่าความทรงจำไหนที่แบบสำคัญกับเราบ้าง หาแสงแป๊บ อืม นี่ไง แบบความทรงจำไหนในชีวิตที่สำคัญกับเราบ้าง เราก็เลยจะแต่ง มาจากสิ่งนั้น แล้วก็เลยได้ inspiration มาจากเมื่อไม่นานมานี้ ที่ หนูไม่ได้กลับบ้านเลยใช่ไหมทุกคน แต่ว่าหนูอะ หนู <laughs> หนูไม่ได้กลับบ้านเลยแล้ว หนูอยู่เชียงใหม่ แต่เป็นช่วงที่แบบทำงานหนักมาก แล้วก็กลับไม่ได้ ทำให้สัตว์เลี้ยงที่บ้านหนูเสียชีวิตค่ะทุกคน หนูก็เลยรู้สึกว่าแต่งให้คนสำคัญก็อาจจะเป็น ทุกคนก็เคย น่าจะเคยประสบ พบเจอสิ่งที่เรียกว่าสูญเสีย สูญเสียสัตว์เลี้ยงไปเหมือนหนูไง หนูก็เลยจะมาแต่งให้ ให้เอ่อสิ่งที่เสียไปอาจจะไม่ต้องใช่สัตว์เลี้ยงก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่ไม่อยู่กับเราแล้ว นั่นเอง นั่นเองแหละ โอ้ โอเคทุกคน คือหนูจะบอกว่าเพลงที่หนูแต่งอันเนี้ย คือหนูอะเคยร้องเวอร์ชันแรกไปในไลฟ์แล้ว ซึ่งในเวอร์ชันในไลฟ์หนูก็บอกไปแล้วว่ามันคือ demo นะทุกคนมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด แล้ววันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนแปลงโดยเปลี่ยนทั้งหมด <laughs> เปลี่ยนทั้งหมดที่แปลว่าเปลี่ยนทั้งหมดโละใหม่ คอนเซปต์แรกอะมันคือ ที่หนูอ่าน fic มาแล้วก็อินใช่ไหมว่าแบบอุ๊ยมันน่ารักจังเลย แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าหนูต้องเป็นคนร้องเพลงนั้น มันก็อาจจะยังไม่อินขนาดนั้น เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นเรื่องราวของมันดีใน part ที่ว่ามันเป็นเรื่องราวของตัวละครที่อยู่ในนิยายใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ได้ relate กับหนูในชีวิตจริง ถ้าหนูต้องแต่งเพลงที่หงษ์หยกในชีวิตจริงร้องเพื่อคนสำคัญจริงๆอ่ะ ก็อาจจะแบบต้องเป็นอย่างอื่น ซึ่งหนูก็เลยตัดสินใจโละทุกอย่างใหม่ค่ะ คือใหม่หมดเลย เหลือแค่เมโลดี้ที่แบบว่า คือหนูค่อนข้างถูกใจเมโลดี้ที่แต่งมาไว้แล้ว แบบเมโลดี้ที่หนูเคยแต่งไว้อะ หนูแบบถูกใจมาก โอเคแล้ว แต่ว่าสิ่งที่จะโละใหม่ก็คือคอนเซปต์เพลง แล้วก็ทุกอย่างเนื้อเพลงหมดเลยค่ะ ก็ตามคอนเซปต์ที่พี่พี่ๆเขาให้ mission ไว้ก็คือให้คนสำคัญใช่ไหม แล้วอย่างที่หนูบอกไปก็คือคนสำคัญที่หนูตีความก็คือแบบว่าคนสำคัญที่เราสูญเสียไปแล้วอะไรอย่างนี้ เพราะเราจะรู้ความสำคัญของเขาตอนที่แบบไม่เหมือนถึงแบบว่ารู้ทั้งตอนที่มีชีวิตแล้วก็ตอนที่ไม่มีชีวิต แต่เราจะให้นึกถึงวันที่เขาไม่อยู่แล้วโอเค ตอนนี้หนูแต่งจนถึงประมาณนึงแล้ว แต่ว่าจะมาแก้เนื้อเพิ่ม อืม เวลาหนูนึกเนื้อไปด้วย หนูจะกดเมโลดี้ในเปียโนไปด้วย เป็นเปียโนพกพาใน iPad นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถพกเปียโนจริงๆมาได้นะทุกคน มันอาจจะอลังการไปอ๋อดังไปไหม อืม คีย์นี้ เอ้ย เพลงนี้เป็นเพลงคีย์ F major เดี๋ยวหนูเล่น F major ให้ฟัง ใช่ ทุกคนคือเวลา เวลาแบบพูดถึง F major ใช่ไหม แต่ก่อนตอนที่หนูเรียนทุกคนจะพูดว่ามันคือคีย์แบบเพลงงานแต่งแบบ คือเลือกคีย์นี้เพราะว่าฟังดูแล้วมันจะเหมือนแบบความอบอุ่นครั้งแรกที่เราเคยเจอ อะไรประมาณนี้ นี่เดี๋ยวหนูกด F ให้ดู มันเป็นคู่สี่จาก C ใช่ไหมมันแบบหนูรู้สึกว่ามันเป็น feel แบบอบอุ่น มากๆ มันไม่ถึงกับเศร้าขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็น feel แบบ ทำให้คิดถึง คือหนูรู้สึกว่าหนูหนูชอบ ชอบแบบชอบเสียงของ F major มากๆ คือหนูจะมีคอร์ดที่ชอบ ถ้าเกิดเป็นเพลงที่แบบ happy มีความสุขอะหนูจะชอบใช้คอร์ด D major แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเพลงแบบ feel ประมาณเนี้ยหนูก็จะใช้ F คือแต่เป็นครั้งแรกเลยที่หนูใช้คีย์ F major คือหนูชอบ F major แหละ แต่ยังไม่เคยแต่งเพลงที่เป็นคีย์นี้ เลิศเลยล่ะ เสร็จสักที คุณหนูหาคำนานมากเลยอะ หายากมาก
จะมี spoil ไหมหรือยังไง
spoil spoil ว่า เฮ้ยเธอเลิศเลยล่ะ <laughs> spoil แล้วนะ จะเริ่ม spoil แล้วในสาม สอง หนึ่ง ฝากข้อความผ่านแสงดาว ช่วยวอนขอ ให้เธอได้ฟังคำตอบจากหัวใจ จบ
โอเค
เขินจัง
เราไปเจอกันในห้องซ้อมเลย
ได้เลยเดี๋ยวไปเจอกันในห้องซ้อมครับ
เย้
bye bye ตอนนี้เราอยู่ที่ หอ ซี จี เอ็ม โหเสียงแหบมาก หอ ซี จี เอ็ม ค่ะ กลับมาแล้ว แล้วก็หลังจากที่เราได้เนื้อแล้วก็กำลังจะมาประกอบร่างค่ะ เพราะว่าหนูก็คิดคอร์ดไว้คร่าวๆแล้วใช่ไหมล่ะคิดคอร์ดคิดคีย์เสร็จแล้ว เพราะงั้นก็เหลือแค่เอาคอร์ดกับคีย์มาใส่ในเพลงค่ะ เราจะมาใส่ในเพลงกันเลย หนูได้โจทย์ที่ว่าให้แต่งเพลงให้กับคนสำคัญใช่ไหมคะหนูก็เลยตีความว่าอะไรที่เป็นความสำคัญของเรา ก็คือแบบว่าอะไรต่างๆเรื่องราวหรือว่าความทรงจำที่มีที่ตอนนี้มันอาจจะแบบว่าเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้ว ก็เลยนึกถึงเวลาที่แบบทุกคนอาจจะเคยประสบพบเจอแบบสัตว์เลี้ยงไม่ได้อยู่กับเรา หรือว่าใครก็ตามที่แบบไม่ได้อยู่กับเราแล้ว ให้แบบมีความทรงจำให้นึกถึง เพราะงั้นความทรงจำที่ว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันหนูก็เลยแต่งเพลงมาจากเรื่องพวกนี้ค่ะ แล้วก็ inspiration เนื้อเพลงตอนนี้ก็จะพูดถึงประมาณว่า คือหนูอะอยาก อยากจะแบบอยากจะถ่ายทอดว่าเวลาเราแบบกำลังจะนึกถึงเรื่องพวกนี้เราจะนึกถึงด้วยบรรยากาศหรือว่าความรู้สึกแบบไหนอยู่ที่มันทำให้เรานึกถึงก็เลยจะบรรยายว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่จะทำให้เราแบบนึกถึงเรื่องพวกนี้ได้ ได้เลย อยากให้มองเป็นหงษ์หยกที่มองมาแล้วแบบสบายใจมองมาแล้ว happy ทุกครั้งที่ได้มองค่ะเพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนที่แบบค่อนข้าง happy มากๆใช่ไหมกับไม่ว่าจะทำอะไรที่หนูชอบหนูก็จะ happy ตลอดเวลาแบบอย่างหนูแต่งเพลงหนูก็จะแบบดูออกเลยว่าเออ happy มากหรือว่าจะแบบเป็นไอดอลก็จะ happy มากๆแค่อยากจะเป็นไอดอลในแบบที่รู้สึกว่าทุกคนมองเข้ามารู้สึกเออ happy จังสบายใจจังวันนี้นอนอิ่มและ นอนอิ่มนอนหลับฝันดีกินอิ่มแล้ว หนูว่าไม่ค่อยมีปัญหาเลยเพราะว่ารุ่นสี่เข้ากันได้ดีมากแบบมากแบบรู้สึกว่าทำไมเขาถึงคัดคนเข้ามาแบบได้แบบเข้ากันขนาดนี้แบบว่าเข้ากันแบบทุกอย่างแบบนิสัยหรืออะไรเงี้ยเออเชื่อไหมทุกคนคือพวกหนูไม่เคยทะเลาะกันเลยเพราะว่าแบบไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็จะแบบพูดกันได้ตรงๆหรือว่าแบบอะไรมันก็แบบทำให้แบบพวกหนูสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกันเลยอะแบบแรงๆหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแบบ happy มาก
อยากให้แบบส่ง message ถึงเพื่อนแต่ละคนให้หน่อยได้ไหมแบบเป็นประโยคสั้นๆอ่ะเริ่มจาก เอลก่อนแล้วกัน
เอลเหรอ
อืม
ก็ข้อความถึงเอลลึกซึ้งมากเลยค่ะ พี่หมีพี่หมีรับรักหนูหน่อยพี่หมีรักรักหนูหน่อย
นิชา
ไม่ใช่เหรอ อืม เวลามันเวลาแบบว่าอ่าอันนี้เป็นแบบเล่าก่อนว่าหนูจะชอบพูดแบบนี้กับนิชาเวลานิชากลับจากโรงเรียนอ่ะหนูก็จะอยู่ที่ห้องอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเวลานิชาเปิดประตูเข้ามาแบบเฮ้ยกลับมาแล้วหนูก็จะหันไปพูดว่าเฮ้ยกลับมาทำไมอุ๊ยกลับมาเร็วจังคิดถึงจังเลย
ไฟฟ้าไฟฟ้า
ไฟฟ้า ไฟฟ้าก็จะเป็น เล่น Roblox กันไหม อ๋อหนูรู้แล้วอีกคำหนึ่งที่หนูอยากบอกไฟฟ้า อยากจับเด็กไปขายอ่ะ อยากกินเด็กอ่ะ เด็กอร่อยไหมอ่ะอยากจับเด็กไปขาย
อ่ะสตังค์ปอน
ตั้งปอนอ่ะหนูก็จะแบบคุยกับสตอมบอแบบเฮ้ยเพื่อนรัก มีข้าวกินไม่หมดเอาไหมของมือสอง
มีอะไรจะบอกกับชิเน่บ้าง
หนูชอบพูดแบบนี้ว่าไม่ คือจะหนูพูดแค่ไม่แล้วกันเพราะว่าเป็นมันจะเป็นในบริบทที่ไม่ว่าชีเนี่ยจะพูดอะไรก็แล้วแต่จริงจังหรือไม่จริงจังหนูจะหันไปพูดก่อนว่าไม่ แล้วหนูก็จะไม่ได้ฟังเลยว่าน้องพูดอะไร <laughs> เพราะหนูพูดไม่ ไม่แล้วตอนนี้ถ้าเกิดให้พูดก็ไม่
อ่ะคนสุดท้ายวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ชอบบอกหนูว่าหนูว่าพี่ก็โตแล้วนะ งั้นหนูจะบอกกลับ พี่ว่าวาเลนไทน์ก็โตแล้วนะ หนูว่าแบบว่ามันก็ต้องมีบ้างที่แบบ แบบยังไงอะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้อย่างที่คิดหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูจัดการตัวเองเร็วแบบว่าแค่ท้อแบบอ๋อแย่จังแล้วก็อืมมาใหม่แล้วจ้าแบบแบบภายในทันทีเพราะหนูแค่รู้สึกว่าก็ happy ก็พอแล้วไหมอะไรเงี้ยหนูก็เลยไม่ค่อยคิดมาก อืมบางทีมันก็จะเป็นณเวลานั้นเลยที่สมมติว่าโชว์ ไม่ใช่โชว์แบบว่าเวลาซ้อมมาแล้วก็แบบเอ๊ะทำไมวันนี้จำท่าช้าจังอะไรอย่างเงี้ยแบบโดยทางที่แบบปกติจำท่าเร็วมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอ๊ะทำไมวันนี้จำท่าช้าจังอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาก็จำได้อะไรเงี้ยมันแบบเป็นเสี้ยววิอ่ะก็เลยแบบอืมก็จริงๆก็เรื่องก็ประมาณนี้ คือจริงๆก็ถ้าเกิด ให้หนูรู้สึกว่า ส่วนใหญ่หนูจะพูดแค่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำได้อะไรเงี้ยเพราะหนูก็คิดว่าแบบตลอดเลยที่แบบตื่นมาพรุ่งนี้มันก็ทำได้เองอะ ใช่แล้วมันก็ทำได้แบบแต่ส่วนใหญ่ก็หนูก็เห็นเพื่อนๆก็ไม่ได้เครียดณเวลานั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยหนูก็คิดว่า ทุกคนในรุ่นจัดการความรู้สึกได้ดีมาก ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากที่แบบยังอยู่กับหนูเพราะว่าหนูก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วทุกคนก็ ยังที่อยากจะอยู่กับหนูแล้วก็ ไม่ว่าจะ แบบว่าคนที่เพิ่งโดนหนูตกหรือว่าคนที่โดนหนูตกนานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็อยากจะให้หนูอยู่กับหนูไปนานๆนานๆนานๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันไปอีกหกปีเลยนะคะ ซาลังเฮโยสโลเฮยัง คิมิโนโตริโกเดปาเตกันมาดิโต เอาล่ะตอนนี้หนูก็ทำเพลงเสร็จแล้วค่ะ เรามาฟังกัน เลย ไปกันเลย คืนที่ฟ้ามีแสงพรางพราวเธอคงนั่งยิ้มอยู่บนพระจันทร์ที่ส่องแสงลงมาให้เราได้เจอ เก็บเรื่องราวใส่รูปใบใหญ่รักษาเอาไว้ไม่มีน้ำตา คืนที่ฟ้ามีแสงพรางพราวเธอคงนั่งยิ้มอยู่บนพระจันทร์ที่ส่องแสงลงมาให้เราได้เจอ เก็บเรื่องราวใส่รูปใบใหญ่รักษาเอาไว้แม้มีน้ำตา จากความทรงจำที่ฉันเรียกว่าเธอ เสียงของตัวเธอผู้ครองพระจันทร์ช่างแสนหวานแม้ลบเท่าไรก็ไม่
เคยจาง วอนขอดาวที่ไม่เคยไปไหน แม้สิ้นหวังแทบขาดใจเพียงได้พบเธออีกครั้ง ฝากข้อความผ่านแสงดาวช่วยวอนขอให้เธอได้ฟังคำบอกจากหัวใจ อธิษฐานจากรักที่มีให้เธอหมดหัวใจ วอนดาวดวงน้อยช่วยทีมอบปาฏิหาริย์ที่มีให้เรา เพียงสักครั้งให้พบเธออีกที
ค่ะก็สำหรับวันนี้ mission ของหนูก็สิ้นสุดทางแพ้แล้วค่ะ เย้ หนูก็ทำตาม mission ที่พี่ๆเขาให้ได้นะ คือแบบไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้วันหลังขอแบบขอแบบสบายกว่านี้ <laughs> ไม่ล้อเล่นนะคะ ขอแบบ ท้าทายเลย เพราะว่าเราทำได้อยู่แล้ว เพราะเราเป็นคนเราไม่ใช่คนที่แพ้ ใช่แล้ว เอาล่ะ วันนี้ก็ขอฝากฝากเพลงเพลงสิ้นสุดทางแพ้แล้วก็ฝากรุ่นสี่ด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะรู้จักหนูมากขึ้น แล้วรู้จักหนูแล้วแล้วได้ยินเพลงหนูแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดสมมติว่าอยากได้ยินเพลงหนูแบบจบเพลงเนี้ยฝากคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ยเพลงดีมากเผื่อมีแบบว่าผู้ใหญ่ใจดีผ่านมาเห็นแล้วหนูอาจจะได้ทำเพลงต่อก็ฝากทุกคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเพลงดีมากเลิศเลยล่ะอืม โอเคค่ะขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย